สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เลสเตอร์ซิตี้โชว์ผลงานคัมแบ็กกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จหลังสกอร์ตามหลังคริสตัลพาเลซ0-1 ก่อนครึ่งหลังนะครับมารัว 2 ประตูพลิกแซงชนะ แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ 2-1 ซึ่งนัดนี้นะครับเคซี่ฮินาโซเนี่ยรับบทฮีโร่ทั้งติโมธีคาสเตเย่ซัดไล่เจ้าก่อนที่จะเจ้าตัวนั้นจะซัดประตูชัยให้กับทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญยืนอันดับ 3 ต่อไปโดยมี 62 คะแนน ทิ้งเชลซีนะครับที่อยู่ในที่ 4 ถึง 4 คะแนน ในเกมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เริ่มเกมแรกนะครับฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ในนาทีที่ 10นะครับให้กับทิโมธีคาสเตเย่ครอสบอลหน้าประตูให้กับคริสตินาโซพยายามเล่นบอลแต่บอลไปถึงจิมมี่วาร์ดี้วิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาเต็มแรงนะครับบอลพุ่งหลุดกรอบไปแบบได้เสียวมากๆนะฮะ แต่ว่าในนาทีที่ 12 นะครับกลายเป็นคริสตัลพาเลซที่มีสวนได้ขึ้นมาได้ประตูออกนำไปก่อน 1-0 จากจังหวะที่คริส ติยองนะครับเบนเตเก้เข้ามาแย่งบอลจากข้างหลังนะครับ ตีเลมันผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรปล่อยให้เล่นต่อบอลไปถึง เอเบเรซี่เอเซ่นะครับพาบอลขึ้นมาก่อนแทงทะลุช่องให้กับวินเฟรดซาฮาหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปซัดด้วยขวาติดปลายของแคปเปอร์สไมเคิลเข้าประตูไป นาทีที่ 38 นะครับเลสเตอร์ได้บอลหลุดขึ้นมาทางซ้ายนะครับให้กับแมดิสันตวัดจากเส้นข้างหลังนะครับให้กับเคเลซี่อิเฮียนาโซแต่บอลย้อนกลับมาทำให้ต้องจิ้มคืนให้กับวินเฟรดเอนิดี้วิ่งเข้ามาแปรอัดเข้าไปบอลพุ่งเข้ากรอบแทนได้ลุ้นแต่ก็ยังไม่ผ่านแพทริกฟานอันโอนะครับที่บล็อกไว้เป็นคนสุดท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับในนาทีที่ 15+1 จอห์นนี่อีแวนเนี่ยวางบอลเข้ายาวให้กับเจมส์เมดิสันหลุดเข้าไปซัดมุมแคบแต่ยิงไม่ดีพอนะครับบอลผ่านปากหน้าประตูไปก่อนผู้ตัดสินจะเช็คสัญญาณจากห้อง VR ก่อนถึงความเป็นไปได้ว่าเจ้าถิ่นนั้นจะได้จุดโทษจากจังหวะที่จูเอลวอสที่มีการปะทะกับวินเฟรดเอนิดี้ในกรอบเขตโทษแต่ไม่มีอะไรยืนยันว่าเป็นลูกจุดโทษจบครึ่งแรกครับเลสเตอร์ตามหลังคริสตัลพาเลซ0-1 ครึ่งหลังครับเริ่มมาได้แค่ 5 นาทีนะครับเลสเตอร์ได้ประตูตีเสมอ 1-1 สำเร็จนะครับจากจังหวะที่เซตบอลจากแดนหลังของยูริโตลมันตักบอลเข้ามาในเขตโทษถึงเฮนาโซแล้วก็จ่ายขึ้นหลังให้กับทิโมธีคาสเตเย่มาเติมซัดด้วยซ้ายเสียบเข้าตาข่ายไปอย่างสวยงามแม้ว่า VAR จะเช็คความเป็นไปได้ที่ว่าอิเฮนาโซเนี่ยจะทำแฮนด์บอลก่อนแต่ยืนยันให้ประตูไปนะฮะ ต่อมาในนาทีที่ 55 นะครับถึงโอกาสทองที่จะขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งเอเบเลซี่เอเซ่นะครับแทงบอลให้กับเยโรดิวลันดุดกับหลักล้ำหน้าเข้ามาเดี่ยวตัวเดียวกับเคปเปอร์สไมเคิลแต่ตัดสินใจจ่ายให้กับคริสตยองเบนเตเก้ที่กำลังง้างเท้ายิงแต่ทว่าโดนจอห์นนี่อีแวนนะครับที่วิ่งมา พุ่งสไลด์สกัดพ้นอันตรายชนิดแบบหวุดหวิดจริงๆนะฮะนาทีที่ 64 นะครับลุคโทมัสจ่ายให้กับจิมมี่วาร์ดี้เลี้ยงแหวกแนวรับพาเลตเข้าไปอัดด้วยขวามุมแคบแต่บอลยังไม่ผ่านเบนฟิเต้ไกวต้านะครับปิดมุมรับไว้โอ้โหสุดยอดจริงๆอีก5นาทีถัดมานะครับ ดีเกิลได้ลุ้นเหมือนกัน บอลต่อเนื่องจากลูกต้องเตะมุมของเอเบเลซี่นะครับเอเซ่เปิดบอลแม่นมาให้กับคริสตยองเบนเตเก้สลัดตัวประกบขึ้นมาโคกเดียวแต่ยังไม่ตรงตัวคัสเปอร์ไมเคิลรับไว้ได้นะครับนาทีที่70นะฮะเลสเตอร์ชวดได้ประตูแซงขึ้นนำไปหลังจากที่เมดิสันนั้นจ่ายให้กับเคเรซี่เฮนาโซพยายามกลับตัวยิงแต่ก็ บอลเนี่ยปลิ้นไปจากด้านข้างทางจิมมี่วาร์ดี้ซัดบอลเข้าไปแต่ทว่าผู้ตัดสินนะครับเป่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของวาร์ดี้ไปก่อน นาทีที่78นะครับทิ้งโอกาสทองขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งหลังวาร์ดี้นะเล่นซิ่งกับอิเฮนาโซบอลหลุดมาถึงวาร์ดี้อีกครั้งก่อนเข้าไปซัดเสาแรกบอลพุ่งเสียบหน้าปากประตูออกไปอย่างน่าเสียดายจนกระทั่งนาทีที่ 80 นะครับ เคซี่อินาโซมาแผงฤทธิ์จนได้หลังจากที่เก็บบอลวางยาวให้กับจอห์นนี่แวนก่อนลากตัดบอลขึ้นไปซัดเต็มแรงบอลพุ่งเสียบไปใต้คานได้อย่างสวยเวอร์นะฮะชนิดที่เบนฟิเต้ไกวต้าได้แต่ยืนมองเป็นประตูที่ 10 ของหัวหอกชาวไนจีเรียในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นประตูที่ 12 ใน 9 นัดล่าสุดรวมทุกรายการด้วย และนี่คือการตัดเกรดแข้งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เริ่มต้นจากเคปเปอร์สไมเคิลครับ เซนเตอร์แบ็กทั้ง 3 คนช่วยให้เขาค่อนข้างเซฟ ได้ยากขึ้นและเขาเนี่ยเกือบหลุดลูกยิงเป็นประตูขึ้นนำไปก่อนจากวินเฟรดซาฮาแล้วก็ได้เซฟลูกโหม่งของเบนเตเก้จากลูกตั้งเตะมุมแต่มีเพียงเล็กน้อยนะครับที่เขาเนี่ยทำนอกเหนือจากนั้นได้ไป 6 คะแนนเวสลีย์โฟโฟนา เขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการหยุดวินเฟรดซาฮา และด้วยพละกำลังแล้วก็จังหวะในการเข้าปะทะถึงแม้ว่าซาฮาจะทำประตูได้โดยโฟโฟนานะครับยังถูกบังคับให้ต้องสกัดเอเบเรซี่เอเซ่แต่ทำไม่ได้ทำให้ทีมเสียประตูภาพรวมแล้วนะครับเขายังยอดเยี่ยมยังเหมือนเดิมในเกมนี้เอาไป 8 คะแนนจอห์นนี่แวน ไม่บ่อยครั้งนะครับกับการต่อสู้ที่เป็นไฮไลท์การแข่งขันถึงแม้ว่าจะโดนอิเฮนาโซแย่งซีนในช่วงครึ่งหลังนะครับแต่นั้นเนี่ยจะทำให้ทีมไม่มีสิทธิ์เอาชนะอย่างไรก็ตามนะครับมันไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับทีมที่ได้ประตูและเขายังสามารถรักษาฟอร์มในแดนหลังได้ดีด้วยการที่อีแวนนั้นวิ่งตามพุ่งสไลด์ สกัดบอลในขณะที่เบนเตเก้กำลังง้าท้ายิงพ้นอันตรายบุดบิดช่วยให้ทีมนั้นไม่เสียประตูสำคัญไปเอาไป 9 คะแนนครับเกมนี้ ซักลาสุยินสูครับ ยืนลายได้ดีครับและก็ดูความนิ่งจากแรงกดดันของเขาในเกมนี้เขาได้โอกาสในการซัดประตู ครั้งหนึ่งแต่ยิงบอลเหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายหลังจากนั้นเสียบอลอย่างรวดเร็วเขากลับมาป้องกันไม่ให้พาเลตนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดจากจังหวะที่พาเลตนั้นสวนกลับเร็วเอาไป 6 คะแนน ทิโมธีคาสเตเย่ จบลงด้วยการเป็นกองหน้าตัวเก่ามากกว่าการเล่นวิงแบ็กในส่วนที่มีโอกาสน้อยมากๆนะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากนะในเกมนี้เนื่องจากโดนผู้เล่นของพาเลซนั้นประกบอย่างหนักเอาไป7คะแนนครับในเกมนี้ วินเฟรดเอ็นดีดี ยังไม่มีบทบาทในครึ่งแรกกับการครองบอลของเลสเตอร์นะครับแต่เมื่อเกมยืดยื้อนะครับเพื่อช่วงชิงชัยชนะเขาก็เริ่มโชว์ฟอร์มด้วยการโหม่งไปหลายครั้งจึงได้ไป7คะแนนเท่านั้น ยูริเตนลมองเขาจ่ายบอลช้าเกินไปนะครับทำให้โดนเบนเตเก้เนี่ยเข้ามาแย่งบอลจากข้างหลังของเขาเป็นเหตุให้เสียประตูตามหลัง1-0แต่เขาก็แก้ตัวกลับมาได้ด้วยการตักบอลเข้าไปในแง่เขตโทษให้กับเคลิซี่เฮนาโซก่อนจ่ายขึ้นหลังให้กับคาสเตเย่เติมมาซัดด้วยเท้าซ้ายตุงตาข่ายอย่างสวยงามแล้วก็พยายามต่อสู้อย่างหนักในสนามเอาไป6คะแนน ลุสโทมัสเขาเติบโตในครึ่งแรกนะครับและเมื่อเจมส์เมดิสันนั้นปล่อยให้เขาเล่นแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีแต่ลุคคลอสเขาไม่สามารถสร้างความอันตรายได้อย่างมากมายและเสียบอลในช่วงครึ่งหลังเอาไป5คะแนน เจมส์เมดิสันในช่วงต้นเขามีส่วนร่วมมากขึ้นด้วยการหาช่องว่างทางซ้ายเติมเกมรุกให้กับทีมแม้ว่าเขาเนี่ยยังไม่มีบทบาทมากนักและเขามีโอกาสได้ยิง 2-3 ครั้งแต่ไม่เป็นผลนะครับเอาไป5คะแนน เคซี่เฮนาโซเขาคือ man of the match นะครับของเกมนี้แล้วก็เป็นมหาเทพแอนด์แบกของทีมด้วยการวางเท้าซัดแบบเต็มข้อนะครับแล้วก็บอลนั้นพุ่งแรงเสียบเข้าไปใต้คานอย่างสวยเวอร์นะฮะเกมนี้ แล้วก็สร้างโอกาสมากมายให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยการส่งบอลที่เฉียบคมจนทำให้เขากลายเป็นฮีโร่นะครับในช่วงครึ่งหลังของเลสเตอร์ได้ไป9คะแนน เจมี่วาร์ดี้เขาสามารถวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ footwork ของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน แต่เขามีโอกาสจบสกอร์ได้หลายครั้งแต่ไม่สำเร็จสักครั้งเดียวนะครับเอาไป7คะแนนมาร์คอันเบรตัน เล่นวิงแบ็กด้วยเท้าขวาแทนเจ้าหนูโทมัสในช่วงครึ่งหลังแต่เขาก็สามารถทำได้ไม่น่าประทับใจมากนักเอาไป5คะแนนอาเยโซเปเรสเขาพยายามกดดันกองหลังของคริสตัลพาเลซมากขึ้นนะครับด้วยการวิ่ง pressing สูงเพื่อชัยชนะในช่วงท้ายเกมเอาไป6คะแนน สำหรับข่าวต่อมาเบรนแดน โรเจอร์กุนซือของเลสเตอร์นะครับกล่าวชมลูกทีมที่เล่นแบบมุ่งมั่นสุดๆนะฮะทำให้ทีมเนี่ยสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ผมบอกว่าหลังจากนี้เก็บเพิ่มได้สัก1แต้มนะครับก็ถือว่าทีมพัฒนาจากซีซั่นที่แล้วหลังตอนที่พวกเขาเนี่ยเก็บแต้มได้เท่ากับที่เคยทำได้ตลอดทั้งฤดูกาลก่อน เรามีความกระหายด้วยความมุ่งมั่นอยู่เสมอมันเป็นชัยชนะที่มาจากความพยายามของทุกคนภายในทีมอย่างแท้จริงเรามองไปข้างหน้าเสมอเราไม่เคยมองย้อนกลับเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรายังคงเหลือเกมให้เล่นอีก5นัดและคืนนี้เราจะทาบจำนวนแต้มที่เหลือได้ตลอดทั้งฤดูกาลของซีซั่นที่แล้วซึ่งตอนนี้เราจะได้พักฟื้นจากการที่ได้ลงเล่นเกมยากๆมาถึง3นัดในรอบ9วันเราพัฒนากันได้อย่างต่อเนื่องในแต่ละปีนะครับคุณพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มากยิ่งขึ้นอยู่เสมออย่างวันนี้นะครับเราก็ทาบจำนวนแต้มของฤดูกาลก่อนได้แล้ว ถ้าเราเก็บแต้มได้มากกว่านี้นะครับในอีก5นัดที่เหลือเนี่ยมันก็หมายความว่าเราจะพัฒนามากยิ่งขึ้นซึ่งมองดูแล้วนะครับว่าผมจะมีความสุขมากๆซึ่งได้เห็นนักเตะเหล่านี้ทำผลงานได้ดีในทุกๆวันที่ผ่านมา สำหรับข่าวต่อมา เคลซี่ เฮนาโซนะครับดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของเลสเตอร์เชื่อว่าตอนนี้นะครับตัวเองกำลังเล่นฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพหลังซัดประตูชัยพาทีมชนะคริสตัลพาเลซ2-1 ในศึกมันเดย์ไนท์เขาคือฮีโร่ในการซัดประตูชัยให้กับทีมแล้วก็ทำให้ยิงรวมทั้งหมด12ประตูจาก9นัดหลังสุดซึ่งหลังจากจบเกมนะครับก็ออกมาบอกว่าจะพยายามรักษาฟอร์มที่กำลังได้ดีในตอนนี้เอาไว้ให้ได้มันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นแบบนั้นฟอร์มดีที่สุดในอาชีพมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่พัฒนาขึ้นในหลายๆเกมที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยผมจะเดินหน้าแล้วก็ทำให้สุดความสามารถต่อไปมันเป็น3คะแนนที่มีความสำคัญมากๆแล้วก็สุดยอดมากๆในการทำประตูผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับนอกจากการโยกและยิงบอลอาจจะเป็นไหนก็ได้มันเป็น3คะแนนที่ยอดเยี่ยมเราต้องการมันมากๆนี่คือสิ่งที่เคเลซี่ อินาโซได้กล่าวทิ้งท้าย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ